ชื่อ สวัสดีครับ ตอนนี้ช่องปิงhi-bus&เดอะแก๊งค์ชาแนล วันนี้ไม่ได้ช่วงใครด้วยซ้ำ ไม่ได้เวลาร้องเพลงอะไรใดๆแต่ที่จะมาเพราะว่า ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีก็คือประมาณ ห้าทุ่มห้าสิบสี่นาทีแล้วครับ ก็จะใกล้จะเขาน์ดาวน์จะปีใหม่แล้วนะครับ จะปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า แล้วครับ ก็จะ Happy New Year สองพันยี่สิบห้า แล้ว วู้ฮู้ ก็สำหรับปี ส่งท้ายปีเก่าก็ต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็ ปีเก่าถ้ามีเรื่องร้ายๆหรือเรื่องอะไรไม่ดีก็ ก็อย่าไปจำมานะครับ ก็ อย่าไปจำมัน แล้วก็ เข้าสู่ปีใหม่ก็ จำแต่เรื่องดีๆ สนุกกับเรื่องดีๆกันนะครับ ก็ เราเขาดาวไปด้วยกันเลย ตอนนี้เขากำลังจุดพลุกันมันมากเลยนะครับ ก็ ไป โอ้ช่องเราก็ผ่านกันมามากมายนะครับ ช่องปิงปิงhi-bus ก็ผ่านกันมา ตอนนี้ก็ล่วงเลยเป็นเวลามา ประมาณสิบ สิบกว่าเดือนได้แล้วมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด อืม ก็ ยาวไกลอยู่นะครับ วันนี้ผมก็ได้ไปเที่ยวหลายที่เลยนะครับ ก็ ไป สะพานเขียวมา ไปตามรอยบัสมา แต่ตามรอยไม่ ไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าสะพานเขียวตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงอยู่บางส่วน เพราะว่า ก็อาจจะเสียงดัง ก็ผมก็เลยถ่ายได้บางส่วนครับ นี่เขาจุดพลุใหญ่เลย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ห้าห้าแล้ว รอเขาดาวไปพร้อมกับทุกคนเลยครับ ก็ก่อนจะเขาดาวผมก็ขอบอกก่อนว่าวันนี้ผมไปเที่ยว วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่า สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็กำลังจะมุ่งสู่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบห้า หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็วันนี้ผมก็ไปเที่ยวสะพานเขียวกันมา เที่ยว เที่ยวสะพานเขียว จะพูดว่าไง ลืม สะพานเขียวมาก็ไปตามรอยบัสเซเว่น หรือว่าแค่น้องชาย เอ็ม วี เพียงแค่น้องชายมานะครับ ก็ โอ้ จะปีใหม่แล้ว ผมก็ตื่นเต้นนะเนี่ย ล่าสุด ล่าสุดวันนี้ผมก็ไปดูวงบัสมาด้วย ไปดูวงบัสที่เซ็นทรัลเวิลด์มา ก็โอ้โห มันมาก ท่องแฟนชานอย่างสมใจ ดูจันไม่คิดใจใครเลยนะครับ โอ้โห โดนแม่น แล้วก็ผมก็ไปสวนป่าเบญจกิติมานะครับ ก็ไป พักผ่อนไปกินข้าวกันมา เพราะว่าผมออกไปตั้งแต่เช้าเลย ประมาณไม่เช้าหรอกสายๆอ่ะ อืม แต่ปีใหม่แล้ว เรามาดูกันสิ จะปีใหม่แล้วนะ จะปีใหม่แล้ว บรรยากาศรอบข้างก็ค่อนข้างจะ บ้าน บ้านตรงข้ามก็เงียบเงียบ <laughs> ก็ มา มารอ เนี่ยเขาจุดพลุเต็มเลยเนี่ย โอ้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  โอ้ เออ เออ จุดพลุกันนางสนั่น ดูสิ ผมก็ คลิปนี้ก็ ลองข้ามปีใหม่ไปพร้อมๆกันเลยครับ คลิป จริงๆผมว่าจัดคลิปตั้งแต่เมื่อกี้แหละแต่ลืม <laughs> พอดีว่าดูไลฟ์สดของเซ็นทรัลเวิลด์อยู่หรือไม่ก็ดู ของ ตอนนี้ที่ ข้างล่างก็มีคนดูทีวีอยู่ โอ้จุดพลุใหญ่เลย โอ้ แม่เจ้า โอ้โห จุดดังกระหึ่มเลยนะครับ พร้อมไหม ทุกคนพร้อมจะข้าม ก้าวสู่ปีสองพันยี่สิบ ยี่สิบห้า อุ้ย พร้อมก้าวสู่สองพันยี่สิบห้าไปด้วยกันไหมครับ กลัวเสียงพลุ <laughs> กลัวเสียงพลุนะ พร้อมไหม พร้อมยังห้าแปดแล้ว นับถอย นับถอยหลังไปพร้อมๆกันเด้อ อีกนิดเดียว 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 สู้เขา โอ้โอ้ โอ้ ไหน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 
ต้องปิดไฟ
โอ้โอ้โอ้
เออมันดังตรงนี้ หลังบ้านเราอ่ะไอ้หลังห้องอะเห็น
หลังห้อง ไปหลังห้อง ไปหลังห้อง โอ้ โอ้ย โอ้ หลายอย่างนะ หลาย หลายพูดจังเลย โอ้ อือ โอ้ โอ้ เออ อ้าว เออ เออ เดี๋ยว กลัวเสียงดัง เดี๋ยวเห็นแล้ว เห็นแล้ว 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 ไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวผมขอไปดูพลุก่อน เขา เขานับถอยหลังกันแล้ว แหว กลัวเสียงพลุ ถึงจะกลัวเสียงพลุแต่ก็ชอบดูพลุนะครับ ดูไกลๆ ดูห่างๆอย่างห่วงๆ ขออนุญาตเด้อ โอ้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  ปิดประตูห้องน้ำก่อน ไม่ได้ เสียงมันดัง เสียงดังมากแม่เจ้า ดังสนั่นทั่วบ้านเลยครับ โอ้ใกล้แล้ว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  อีก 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 เฮ้ย แน่ อ้า ในที่สุด เที่ยงคืนแล้ว เที่ยงคืนแล้วครับ เที่ยงคืนแล้ว เที่ยงคืนแล้ว ตอนนี้ก็เที่ยงคืนของวันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันยี่สิบห้าแล้ว วันพุธที่หนึ่งมกรานะครับ Happy New Year สองพันยี่สิบห้า สวัสดีปีใหม่นะคะยูฮูปีใหม่แล้ว โอ้โห จุดพลุกันสนั่นมากเลยตอนนี้ บ้าน บ้านผม แถวบ้านผมจุดพลุกัน โอ้โห สนั่นมาก โอ้โห เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย โอ้โห ยาฮู สุดยอดไปเลย ตอนนี้ก็ หนำใจ หนำใจไหม หนำ หนำใจ โอ้โห อื้อหือ วันนี้ได้ทำภารกิจอย่างสมใจแล้วก็คือไปดูวงบัสมา โอ้โห แถม ปีใหม่ด้วย วันที่สามสิบเอ็ดคือวันสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งตอนนี้ปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว ก็คือปีใหม่แล้วนะคะ ยูฮู ยูฮู ปีใหม่แล้ว ปีใหม่แล้ว โอ้ถือว่า ถือว่าช่องเราก็ผ่านมาเยอะมากเลยนะ ผ่านเรื่องราวมากมาย มาเยอะมากเลย อืม ตอนนี้ก็ เป็นที่เรียบร้อย ก็ Happy New Year กันทุกคนไปเลย โอเค คลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆ แต่ก็มีความหมายสำหรับทุกๆคนนะครับ สำหรับที่ใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ทุกคลิปด้วย แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆดูก็ได้ หรือไม่ก็กด Subscribe ก็ได้ Subscribe หรือกดกระดิ่ง ติดตามผมด้วย เพราะอนาคตผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ก็กดตามให้ถึงกี่ซับก็ได้ ให้ถึงเยอะๆเลย ให้เยอะๆเลย เอาง่ายๆ อืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ปีใหม่แล้วนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง เอ่อ เดินทางปลอดภัยกลับบ้าน กลับบ้านต่างจังหวัดปลอดภัยอะไรประมาณนั้น หรือว่าถ้าใครกลับไปแล้วก็อยู่กับครอบครัวให้มีความสุขกันนะคะ ก็สำหรับผมก็อยู่ที่นี่ไม่ได้กลับบ้านต่างจังหวัดแต่อย่างใด ก็อยู่นี่เขาดาวที่นี่กัน ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า จะมีคลิปอะไรมาเพิ่มเติมก็รอติดตามแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปีสอง Happy New Year สองพันยี่สิบห้า วู้ฮู้